ผู้มีเกียรติครับเพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน ขณะนี้พนักงานต้อนรับกำลังจะสาธิตวิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน ขอความกรุณาทุกท่านให้ความสนใจ ขณะที่พนักงานต้อนรับสาธิตวิธีการใช้ครับ
Ladies and gentlemen, as your safety is our concern, we will now demonstrate to you the safety features on this aircraft. We ask your full attention to the flight attendants in front of you.
นี่คือเข็มขัดรัดที่นั่ง
This is your seat belt.
วิธีการรัดเข็มขัดให้สอดหัวเข็มขัดเข้าด้วยกัน ปรับสายรัดให้แน่นโดยดึงที่สายรัดเข็มขัด
To fasten, insert a metal tip into the buckle and tighten the belt by pulling on the buckle strap.
วิธีการปลดเข็มขัด ให้ยกหัวด้านบนขึ้นและแยกปลายทั้งสองด้านออกจากกัน
To unfasten, lift the metal flap.
หากเกิดการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ หน้ากากออกซิเจนบนแผงเหนือศีรษะของท่านจะตกลงมาโดยอัตโนมัติ ดึงหน้ากากลงมา ครอบหน้ากากไว้ที่บริเวณจมูกและปาก สวมสายรัดรอบศีรษะแล้วหายใจตามปกติ
Should an oxygen mask like this automatically drop from the compartment above your seat, immediately pull the mask firmly towards you. Place the mask over your nose and mouth with the headband tightly around your head and breathe normally.
สวมหน้ากากให้ตัวเองก่อน แล้วสวมให้ผู้ที่อยู่ภายใต้ความดูแลของท่าน
Place your own mask first before assisting others under your care.
เสื้อชูชีพอยู่ใต้ที่นั่งของท่าน
Your life vest is under your seat.
วิธีการใช้ให้สวมเข้าทางศีรษะ ปรับสายรัดด้านข้างให้ตึง
To use it, slip it over your head like this. Clip on the waistband and pull it tight.
ดึงแถบสีแดงที่ประตูทางออกเพื่อให้เสื้อชูชีพพองลม
At the exit before leaving the aircraft, pull the red tag to inflate your life vest.
เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม
Your life vest has an oval tube for further inflation.
ไฟตรงนี้จะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อท่านอยู่ในน้ำ และเป่านกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ
The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention.
เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน
Evacuation slides are located at all exits. Please note where the emergency exits on the aircraft are located.
เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน กรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆไว้บนเครื่อง
During evacuation, leave your hand luggage.
หากมีควันเกิดขึ้น ให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก
If smoke is present, please keep low and follow the path lights to the nearest exit as indicated.
ใบชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่าน
A copy of this safety information card is in your seat pocket.
ขอเรียนให้ท่านทราบว่าเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินปลอดบุหรี่ ขอบคุณครับ
All AirAsia flight is a non-smoking flight. Thank you.